สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิ่งอีกตามเคยครับโดยผมนายเพชรอ้วนครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมายกยอยกสูงครับ หมายมองเก้าครับ ต้นจานครับพี่น้องต้นจานเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งครับ ไปครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไปที่เดิมพี่น้อง ปลาบ้อนบูบัวใช่ไหม นกขึ้นแตกอ้าเด้อ <laughs> วันนี้เรามาลุ้นหมายที่เดิมนะครับหมายต้นจานนะครับพี่น้อง ถ้ามันถูกเราก็ไม่บอกใครครับ เอ้าถึกแล้วครับพี่น้องถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วครับถึกแล้วตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง ถึกแล้วพี่น้องตัวหนึ่งปลาขาวปลาขาว ปลาขาว บัวบัว ปลาขาวหนึ่งตัวครับพี่น้อง แล้วลุ้นต่อไป ลุ้นจนกว่ามันจะถูกนะครับ นั่นปากกาบอสุเจ้า <laughs> ใช่ปากกาบอสุเจ้าเบิ่งเอา
เขาเป็นหมู่เลยบ่
ตัวบักไงหนึ่งตัวเดียวนี่ละ จึงตึงตึงปากกาครับพี่น้องปากกา ปลาแนวอื่นไม่ถูกครับ ปากกาใหญ่พี่น้องปากกาใหญ่ แล้วก็มาลุ้นไปเรื่อยๆครับปากกาใหญ่ครับพี่น้อง มาห้องโอดโอดขึ้นมาเทิงน้ำเลยเด้อป่าเอ้ย มาออกช่อง YouTube เด้อป่าเอ้ย ตัวครับพี่น้อง มาแล้ว
นั่นนี่ก็อยู่หมองนั้นเก่าเอ้ย
อ้าวมาอีกแล้วกระปู สองโตอยู่ใหญ่
<laughs> เอามันเมื่อน้ำรถเอ้ยกระปูก็ได้ เอามันเมื่อน้ำรถกระปูก็ได้
อยู่คนละประเทศพ่อใหญ่พร้อมเลย
มารุ่นพี่น้องมารุ่นพี่น้อง
เข้ามา
ปากกระแยงหนึ่งตัวครับพี่น้องปากกระแยงปากกระแยง
ได้เนาะบัดนี้เนาะ
กระแยงหนึ่งตัว ในรอบสิบปีผ่านไป
เบิ่งโทรทัศน์กันแล้วเบิ่งโทรศัพท์กันแล้ว กลัวจนว่า
อืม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 
เอาบ่นอนอยู่เลย บ่ ต้องมีหน้าที่นอนแต่ก็นอน
สองตัว
ได้ประเภท
ปากกระแยงตัวหนึ่งสองตัว
อืม
หาก็เห็นหาก็เห็น
ได้
ชับ
ลงเมื่อแล้วก็บ่หลับ
ปากกระแยงพี่น้องปากกระแยง
ห้องรั่วก็อยู่หั่นล่ะ
ปากกระแยงครับปากกระแยง
พูดพูดอยู่หั่นล่ะ
เฮือนโลกเฮือนไว้เฮือนเฮา
อืม เก่งกว่าปากตัว
ไปหนีเขาบ่ต้องไปซ่องเบิ่ง
โอ้ยอย่าใส่ถูกเลยปู่เอ้ย ถูกบ่เอ้ย เดี๋ยวไปหาเจ้าบ่เป็นนั้น ทางรูปแบบรูปแบบ ที่ออกก็บ่ออกที่เข้าก็บ่เข้า ก็ไข่นี่แหละตู้ ข่อยก็บ่ถือ มาขอมามันบ่ออกมา โอ้ย
สองตัวครับพี่น้อง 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 สามตัวครับพี่น้อง มาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อืม ว่ามันสิบ่มีหยัง ตัว มันสิบ่มีหยังอีกเลยครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นไปเรื่อยๆ บอกมาลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ค่ำแล้วครับใกล้จะค่ำแล้วครับ ใกล้จะค่ำแล้วครับ มีไหมครับมีไหมครับ มีครับพี่น้อง โอ้คือแตกสวดเลยว่าทางในวะ บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียด มาแล้วครับมาแล้วครับมาเลยครับมาเลยครับ มีตัวครับ มีตัวครับพี่น้องปลาขาวครับ ลงมาสิครับ ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยครับพี่น้อง ลงไปครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องช่องอีสานพาไปเบิงครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใต้คลิปที่ผมเฮ็ดนะครับตัวหนังสือสีแดงๆครับพี่น้องกดปิ้งเท่านึงก็เป็นการติดตามแล้วครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ